สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เมื่อก่อนเวลาใครเล่าถึงเหตุการณ์อะไรสักอย่าง อาจจะต้องฟังหูไว้หูสักนิด แต่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีสุดเด็ดที่จะตามเก็บทุกหลักฐาน อย่างกล้องวงจรปิดหรือกล้องโทรศัพท์กันแล้ว และนั่นก็ทำให้หลายคนอึ้งรับประทาน เพราะบางเหตุการณ์มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริง นี่ถ้าไม่มีกล้องบันทึกเอาไว้ เราคงไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงแน่นอน ดินถล่มกวาดเอาบ้านไหลลงทะเล บ้านในฝันของใครหลายคนอาจจะตั้งอยู่ตรงหน้าผา มองเห็นวิวทะเล หรือไม่ก็ติดกับแม่น้ำใช่ไหมคะ แต่ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยว่า เป็นไปได้ หาซื้อหรือสร้างในพื้นที่แข็งแรงหน่อยก็ดีกว่า ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนกับเหตุการณ์สุดระทึกดังต่อไปนี้ ที่พื้นดินของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ดีๆ ก็แยกทางกัน ไหลลงทะเลไปอย่างที่เห็น ก่อนจะโดนน้ำดูดหายวับไปกับตา เหมือนไม่เคยมีมาก่อน และไม่ใช่แค่หลังสองหลัง แต่บ้านหายไปตั้ง8หลัง ถึงจะโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ คิดว่าเจ้าของบ้านคงจะแอบน้ำตาตกใน เพราะยังผ่อนบ้านไม่หมดแน่ๆเลย หญิงสาวตกหลุมบนทางเท้า ในขณะที่ทางเท้าบ้านเราเป็นหลุมเป็นบ่อ แถมยังมีน้ำซ่อนอยู่ด้านใต้คอยกระเด็นใส่เมื่อก้าวพลาด แต่ถ้าเป็นทางเท้าที่จีนหนักกว่าอีก เพราะภายนอกดูดีมาก ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปโดนดูดหายลงไปในหลุมแล้ว แต่เรื่องนี้จะโทษเด็กสาวผู้โชคร้ายก็ไม่ได้เสียด้วย ไม่ใช่ว่าเธอเดินไม่ระวังเสียหน่อย แต่มันผิดที่พื้นตั้งแต่แรกแล้ว ที่รับน้ำหนักไม่ไหว โชคดีที่มีคนขับแท็กซี่ และคนแถวนั้นเห็นพอดี จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเธอขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย แหม นี่ถ้ากล้องไม่จับภาพไว้ เราคงไม่รู้เลยนะว่า ฟุตบาทธรรมดาธรรมดาจะเป็นกับดักสุดอันตรายได้ งูซ่อนอยู่ในที่นอน บางทีความเชื่อเรื่องที่ว่าโดนงูรัดแล้วจะเจอเนื้อคู่ อาจใช้ไม่ได้กับเจ้าของที่นอนสปริงอันนี้แน่ๆ เพราะหลังจากฉีกออกมาเท่านั้นแหละ อือหือ อสรพิษคิดไม่ซื่อ พากันแท็กทีมมาอยู่ด้วยกันในฟุกสลายตัว ไม่รู้ว่ายกขยงกันมาทั้งตระกูลเลยหรือเปล่า ตัวเป้งๆทั้งนั้น และยังมีหลายสายพันธุ์ซะด้วยนะ คาดว่าเป็นเพราะที่นอนไม่ได้ถูกใช้งานมานาน ประกอบกับด้านในค่อนข้างเย็น เจ้างูน้อยใหญ่ทั้งหลายเลยไปแอบซุกกันที่นั่น ว่าแต่บ้านใครใช้ที่นอนแบบสปริง อย่าลืมเช็คกันก่อนล่ะ เดี๋ยวจะได้คู่เป็นงูหลายตัวได้นะ ชิมแปนซีพิชิตโดรน สัตว์ประเภทลิงจัดว่าฉลาดสมเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์จริงๆ พูดแล้วจะหาว่าคุย ของานหลักฐานเป็นคลิปที่ถ่ายจากโดรนมาให้ดูกันค่ะ โดยเป็นของสวนสัตว์แห่งหนึ่งที่คาดว่าจะถ่ายบรรยากาศทั่วๆไป แต่สงสัยเจ้าชิมแปนซีตัวนี้จะไม่ค่อยปลื้มอุปกรณ์ชิ้นนี้สักเท่าไหร่เลยจัดแจงหยิบกิ่งไม้ยาวเอามาเป็นอาวุธ จากนั้นก็รอจังหวะที่โดรนบินมาใกล้รัศมีก็ใช้ไม้หวดเข้าให้ จนกระทั่งร่วงลงพื้นดึงตุบแล้วรีบเข้ามาดูผลงานของตัวเองอย่างไวใช้มือเขี่ยๆและยื่นหน้าเข้ามาดูใกล้ๆสักพักก่อนจะเดินจากไปด้วยชัยชนะแม้ถ้าไม่ชอบให้ยุ่งเรื่องส่วนตัวบอกกันดีๆก็ได้นี่นะ อาบแดดบนกังหันลม ถ้าคุณเป็นคนชอบอะไรสูงๆเสียวๆ แบบไม่มีใครกวนใจให้เมื่อยตุ่ม คงต้องลอกไอเดียของหนุ่มใหญ่คนนี้ซะแล้ว เพราะเขาเล่นถอดสังขารขึ้นไปนอนอาบแดดบนกังหันลมยักษ์ความสูงกว่า 60 เมตรจริงๆ โดยไม่มีใครรู้ว่าขึ้นไปตอนไหน เมื่อไหร่ด้วย รู้แต่เพียงว่ามีคนใช้โดรนบินผ่าน แล้วไปปะกับร่างของเขาเท่านั้น คาดว่าคงอยากจะได้พื้นที่ส่วนตัวแบบสุดๆ และไม่กลัวความสูงเลยด้วย ก็ดูสีหน้าของลุงสิ happy ดีดามาก ทำท่าเหมือนมานอนกลางชายหาด มากกว่าอยู่บนที่สูงเสียดฟ้าซะอีก เชื่อว่าหลังจากคลิปนี้หลุดไป พื้นที่พักผ่อนระดับ top secret ของคุณลุง น่าจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้ว แฟ้มเปลี่ยนสีได้ เพียงแค่เดินผ่านรถยนต์ สงสัยไหมคะว่าทำไมการที่ใครสักคนเดินถือแฟ้มผ่านกล้องไป ถึงเป็นประเด็นดังไปได้ นั่นก็เพราะว่าแฟ้มที่ชายคนนี้ถือมันเปลี่ยนจากสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่ง เพียงแค่เดินผ่านรถยนต์คันหนึ่งที่จอดบังเอาไว้ ทั้งๆที่คนถือและท่าจับแฟ้มก็เหมือนเดิม ระยะเวลาก็รวดเร็วจนไม่อาจสลับเปลี่ยนได้ทันทำเอาชาวเน็ตสงสัยและเตรียมเผือกกันเต็มที่ เนื่องจากช็อตนี้ออกข่าวทางทีวีจริงๆ หลังจากสืบไปมา ก็พบว่ามันไม่ได้เกิดจากมายากลหรือเวทมนต์อะไรเลย แค่ฝีมือการตัดต่อสุดเทพ ซึ่งทำตามสคริปต์ที่ทางรัฐบาลเปิดไฟเขียวอนุมัติเรื่องงบประมาณเท่านั้นเอง drift รถยนต์ยังไงให้โลกจำ ต้องกล้าบ้าบิ่นขนาดไหน ถึงจะขับรถท้าความเร็ว และ drift ได้อย่างมีสไตล์ แบบนักขับผาดโผนอย่างเคนบ็อกได้เนี่ย บอกเลยว่าลีลาของเขาโลกจำแน่ๆ โดยเฉพาะตอน drift หมุนเป็นวงกลม จนแทบจะตกขอบร่วงไปในน้ำนี่แหละ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะหงายเก๋งไปแล้ว แต่นี่เอาอยู่เหมือนโชว์ให้หวาดเสียวเล่น แล้วก็ drift ต่อ ยังไม่พอลีลาอื่นๆก็มานะจ๊ะ ไม่ว่าจะตีโค้งเฉี่ยวรั้วกั้นถนน หรือเลี้ยวฉับตัดหน้ารถไฟก็จัดไปได้หมด แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า นี่เป็นทักษะของนักขับมืออาชีพ ที่ซ้อมมาอย่างหนักมาก อย่าเลียนแบบเชียวล่ะ ตกน้ำป่อมแปมขึ้นมา จะไม่คุ้มกันนะ สัตว์ประหลาดใต้ทะเล ใครชอบดำน้ำบ่อยๆ อาจจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆขึ้นมา ก็คราวนี้ เพราะกล้องจากพาหนะสำรวจใต้ทะเล บันทึกการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตประหลาด หน้าตาคล้ายกับหมึกยักษ์ผสมแมงกะพรุน และยังมีลูกเล่นเป็นแสงไฟวิบวับเหมือนงานวัด ตัดกับลำตัวสีดำซะด้วย โดยตอนแรกที่เจอมันทำตัวนิ่งๆ ค้างตึงอยู่แบบนั้น พอรู้ตัวว่ามีอะไรเข้าใกล้ จึงเริ่มขยับตัว เหมือนกำลังจะบอกว่ามันยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะมนุษย์ทั้งหลาย หลังจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนเข้ามาเห็น ก็พากันร้องอ๋อ เจ้านี่น่ะ คือหวีวุ้น อยู่ในตระกูลเดียวกับพวกแมงกะพรุนและปะการังนั่นเอง นี่ถ้าไม่ออกมาเฉลย คงนึกว่าเป็นเอเลี่ยนบุกโลกไปแล้ว โคลนถล่มพังหมู่บ้าน การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ บางครั้งก็อันตรายเหมือนกันนะ ดูอย่างหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ดูสิ แทนที่อยู่ใกล้ภูเขาจะได้อินฟินเวอร์กลับต้องมาเจอเหตุการณ์โคลนถล่มที่อยู่ดีๆ ดินก็ไหลลงมาทำลายบ้านเรือน และสิ่งก่อสร้างซะนี่ทำเอาชาวบ้านแถวนั้นแตกตื่นร้องไม่เป็นภาษาเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุก็มาจากฝนตก พายุเข้าอย่างหนัก น้ำไหลทะลักออกมาปริมาณมาก จึงไปผสมกับดิน จนกลายเป็นโคลนและไหลลงมาด้านล่าง ทับถนน บ้านเรือน และรถยนต์ไปสลายคัน โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มีเพียงทรัพย์สินเสียหายกันเท่านั้น น้องหมีแวะมาเซลฟี่ด้วย หลายคนคงเคยถูกสอนไว้ว่า ถ้าเจอหมีให้แกล้งตาย แต่ถ้าเป็นกรณีของนักท่องเที่ยวสาวเหล่านี้ คงถือคติเจอหมีให้เซลฟี่ก็ได้ เพราะในขณะที่เธอและเพื่อนสาวกำลังเที่ยวในป่าแห่งหนึ่งที่เม็กซิโก จู่ๆหมีดำตัวเบ้อเริ่มก็โผล่มาด้านหลัง แทนที่สาวๆจะกรีดกราดแล้ววิ่งหนีไปกลับปล่อยให้มันเข้ามาสำรวจใกล้ๆก่อนจะหยิบมือถือมาถ่ายรูปกับน้องหมีที่ยืนอยู่ด้านหลังช็อตสองช็อตคาดว่าคงจะได้รูปดี หลังจากถ่ายเสร็จ น้องหมีก็เดินกลับเข้าป่าไปด้วยความพอใจ อย่างกับว่าอยากแชร์ความน่ารักของตัวเอง ให้โลกได้เห็นเท่านั้น ทำลายระเบิดในน้ำ ถ้าคุณชอบอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เบิกเนตรให้ดี เพราะภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ คือพลังของแรงระเบิดลูกยักษ์ที่เหลือรอดมาจากช่วงปี 1939 ถึง 1945 ถูกพบโดยนักประดาน้ำสังกัดนาวิกโยธินของโปแลนด์ในคลองเพียส ที่เชื่อมต่อกับทะเลบอลติก ซึ่งแน่นอนว่าใหญ่ขนาดนี้จะใช้วิธีทำลายปกติไม่ได้ เพราะพลังทำลายล้างสูงมาก ขนาดว่าใช้วิธีลดแรงระเบิดด้วยการจุดชนวนใต้น้ำแล้วก็เถอะ ตุ้มเดียว น้ำพุ่งสูงเป็น 10 เมตร แต่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนใกล้เคียงนะ เพราะเขาสั่งย้ายผู้คนออกจากพื้นที่ไปแล้ว ขนาดลูกเดียวยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถ้ามีสัก2-3 ลูก น้ำคงหายไปทั้งคลองแน่ๆลากหัวจ่ายน้ำมันติดรถมาด้วย ก็พอเข้าใจเลยว่ารถสปอร์ตเปิดประทุนมาแรงแซงทุกคัน แต่ก็ไม่คิดว่าจะพลังเหลือเฟือ ขนาดกระชากเอาหัวจ่ายน้ำมัน กับสายท่อยาวเป็นเมตรหลุดติดรถมาด้วย และดูเหมือนว่าเจ้าของก็ยังไม่รู้ตัวเลย เพราะยังขับรถชิวๆชมวิวไปเรื่อย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเอาคนที่ตามหลังมาถึงกับอึ้งไปว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าลืมจริงๆ หรือว่าคุณพี่เขาขายขำอยากให้คนบนท้องถนนได้ตื่นเต้นกันหรือเปล่า คิดว่าตอนนี้เจ้าของปั๊มคงจะหายสงสัยแล้วนะ ว่าหัวจ่ายหายไปไหนหวังว่าจะตามตัวถูกนะคะ คุณตาเตะงูสีน้ำตาลตะวันออกสายพันธุ์ออสเตรเลียกระเด็น คุณตาเขาจะรู้หรือเปล่าว่า งูที่นอนขวางทางอยู่ มันคืองูสีน้ำตาลตะวันออกสายพันธุ์ดุประจำออสเตรเลีย และยังขึ้นชื่อว่ามีพิษร้ายเป็นอันดับ2ของโลกอีกด้วย ถึงได้กล้าเตะเจ้าอสรพิษแบบไม่เกรงกลัวใดๆ อารมณ์เหมือนมันไปขวางทาง รกหูรกตาเลย เตะด่งเข้าให้ และดูเหมือนว่ามันเองก็คงไม่ยอม ขอฉกต่ออีกหลายที่ แต่คาดว่าฝีเท้าคุณตาคงจะหนักมาก ประกอบกับโดนเข้าไปสลายเปี้ยง มันเลยตัดสินใจหนีไปทางอื่นดีกว่า และปล่อยให้มนุษย์ชนะไปแบบสวยๆ นี่สินะที่เรียกว่าแก่แต่เก๋าของจริง แมวขโมยตัวจริง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเจ้าเหมียวถึงได้ฉายาว่าแมวขโมย นั่นเป็นเพราะว่ามันเดินได้เงียบเชียบมากๆ ย่องเข้าไปฉกของได้สบายๆ โดยไม่มีใครรู้ยังไงล่ะ เหมือนกับที่เจ้าเดนิสตัวร้ายแอบทำกับเพื่อนบ้าน ตอนแรกชาวบ้านก็คงแตกตื่นไม่น้อย ที่เสื้อผ้าหายไปบ่อยๆ ในขณะเดียวกัน เจ้าของแมวเริ่มเอะใจว่าทำไมเสื้อผ้าในบ้านมันเยอะขึ้น และยังมีข้าวของที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย จึงตัดสินใจแอบดูกล้องวงจรปิด พบว่าเจ้าเหมียวในบ้านนี้แหละ ไปคาบของคนอื่นเขามา จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ แก้ตัวนิดหน่อย มนุษย์เราก็อภัยให้แล้ว การแข่งโยนบอลสุดเหลือเชื่อ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่กีฬาซึ่งใช้ลูกบอลกลมๆ จะสร้างความเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ก็เพราะมันคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะกลิ้งไปทางไหน ผิดตำแหน่งปุ๊บชวดคะแนนทันที เช่นเดียวกับการแข่งโยนบอลระดับโลกที่เกตยาเมา เมื่อนักกีฬาคนนี้เขาโยนลูกบอลผ่านช่องว่าง ระหว่างลูกบอลอื่น ให้โดนลูกเล็กๆสีเหลืองได้แม่นเหมือนจับวาง ซึ่งวิธีการก็ธรรมดาธรรมดา แต่โยนให้บอลในมือกลิ้งไป แล้วปล่อยให้มันไปโดนเป้าหมายเท่านั้น จนได้คะแนนกันไปแบบวินวิน อย่างว่าแหละฝีมือมีเทพจริง ไม่ได้ช็อตเจ๋งๆจนโลกตะลึงกันหรอกจริงไหม
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ